สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นปาฏิหาริย์นะครับ วัดห้วยมงคลนะครับ นี่ครับพุทธาภิเษกพระสงฆ์จำนวน 5,000 รูปนะครับเจริญพระพุทธมนต์นะครับ รุ่นนี้ก็ปลุกเสกเมื่อปี 2549โอ้โหดูกล่องครับ เป็นกล่องถืออย่างดีนะครับ อันนี้เป็นชุดกรรมการใหญ่เลยนะครับ มาดูกันข้างในเป็นอย่างไร โอ้โห บางรายการนี่แบ่งเพื่อนๆพี่ๆไปแล้วนะครับ บางรายการนี่แบ่งปันพี่ๆไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวมาดูกันมีอะไรบ้าง โอ้โหดูครับดูนะ ขออนุญาตนี่ องค์แรกนะครับ องค์แรกจะเป็น พิมพ์ใหญ่ว่านสีดำขอบสองชั้นโอ้โหเป็นยังไงเนาะขอบสองชั้นนี่เนาะ ขอบโอ้ย โอ้โหข้างหลังฝังนี้ด้วยนะครับนี่ครับ นี่นะขอบสองชั้นอ๋อขอบสองชั้นอย่างนี้นะครับ ข้างหลังฝังโอ้โหแร่เพียบเลยนะองค์ที่หนึ่งครับ มาองค์ที่สองครับ องค์ที่สองเป็นบ้านใหญ่ขอบหนึ่งชั้นอ๋อเมื่อกี้ขอบสองนี่ขอบหนึ่งนะครับ ขอบหนึ่งอ๋อมีเหมือนกันนะดูดิครับ โอ้โหเนื้อยังสวยเลยอ่ะ อันนี้หายไปหนึ่งองค์ <laughs> หายเนื้ออะไรไปเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นเนื้อ พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อลายนะครับฝังอะไรเนี่ยฝังข้าวสารหิน อ๋อเมื่อกี้ที่ฝังก็ฝังข้าวสารหินนะครับอ๋อ ใช่ว่าฝังข้าวสารหินนี่หลายองค์เลยนะครับเนี่ย นี่นะโอ้โหเนื้อเก่าเลยนะครับ แล้วก็องค์ต่อไปครับองค์ต่อไปจะเป็นเนื้อว่านแดงฝังแร่ฝังแร่น่าจะเป็นอย่างนี้ไหมครับแร่จะเป็นอย่างนี้ไหมดูนะ ขอดูนะแร่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับชุดกรรมการใหญ่โอ้โห ฝังแร่นี่ครับฝังแร่นะครับ ฝังแร่นะครับ อันนี้ก็ พิมพ์ใหญ่ว่านสีแดงนะครับ คาบน้ำว่าน ดู โอ้โหเป็นยังไงนี่ อันนี้พิมพ์ใหญ่ ข้าวสารหินสีแดงเหมือนกันนะครับอ๋อสีแดงจะออกเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาล นะครับ แล้วก็มีฝังแร่ไปแล้วเนาะแล้วนี่จะเป็นเนื้อ พิมพ์ใหญ่ว่านมหาเสน่ห์นะครับเนื้อขาว อ๋อเนื้อขาวคือว่านมหาเสน่ห์เป็นพิมพ์สองชั้นด้วยนะ อ๋อนี่โหฝังข้าวสารเสกกับทุกองค์เลยนะครับเนี่ยอ๋อข้าวสารหินออกฝังอยู่แล้วเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย พิมพ์ใหญ่ว่านมหาเสน่ห์โรย อะไรครับ โรยผงสุวรรณมงคล โอ้โหองค์นี้ออกยากเลยอ่ะ โอ้ขออนุญาตนะครับ โอ้โหนี่โรยผงสุวรรณมงคลนะครับ ไม่รู้ชัดหรือเปล่าพี่พอดีจะอีกมือนึงจับไม่ถนัดเพราะมันใหญ่มากนะผมจับอีกมือนึงกับ นี่อ่ะผมดูเนี่ยผมจับมือนึงกับฝาอย่างนี้นะครับค่อนข้างจะใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะเอากล้องไปให้ดูได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวแป๊บสักครู่นะครับ นี่ นะครับนี่อย่างนี้ แล้วก็มีริมๆเนี่ยจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับราหูดำปิดทองนะครับ แล้วก็เนื้อแดงปิดทองนะครับแล้วก็ไม่ปิดทองเนาะข้างหลังจะเป็นราหูนะครับพิมพ์นี้ ข้างหลังจะเป็นราหูอย่างนี้นะครับนี่ ข้างหลังจะเป็นราหูนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ก็จะมี ข้างบนจะเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะข้างล่างจะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับพิมพ์พระรอด พิมพ์พระรอดนะครับนี่ ข้างล่างนี้จะเป็นพิมพ์พระรอดทั้งหมดนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ ข้างหลังเป็นจตุคามนะครับข้างหลังก็จะเป็นเกลียวต่างๆเดี๋ยวผมให้ดูนะ มีพิมพ์พระรอดกับพิมพ์ใหญ่แล้วก็เป็นล่างสุดจะเป็นนางกวักด้วยนี่ นะครับ มีนางกวัก แล้วก็มีรูปหลวงปู่ทวดเป็นพิมพ์เตารีดเป็นอะไรนะเดี๋ยวผมขออยู่ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อแดงนะครับ ไม่รู้ชัดหรือเปล่าพี่ขออภัยนะนี่ ผมขอซูมให้หน่อยก็ได้มา ดูกันนี่อย่างนี้เริ่มชัดละนะครับ โอ้โหอันนี้ฝังแร่นะครับข้างหลังเป็นจตุคาม นะครับก็จะมีทั้ง เนื้อว่านมหาเสน่ห์เนื้อจันแดงเนื้อดำเนื้อผงตะเคียนเนื้อดำคือผงตะเคียนนะครับนี่ อย่างนี้นะครับแล้วก็จะมี ข้างหลัง อ๋อมีเนื้อจันแดงอ๋อมีแต่ละเนื้อหลายเนื้อนะครับอันนี้เป็นเนื้อเดียวกันเป็นพิมพ์เดียวข้างบนนะ ส่วนข้างล่างจะเป็นปู่ทวดนะครับปู่ทวดเมื่อก่อนที่รุ่นดังน่าจะเป็นรุ่นนี้เลย นี่เป็นรุ่นนี้เลยนะครับนี่ นะครับเนื้ออะไรครับเนื้อไม้ผงเนื้อผงตะเคียนนะครับนี่ เนื้อผงตะเคียนขนาด5 เซนนะครับ แล้วก็มีเนื้ออื่นๆเนื้อขาว แล้วก็มีที่เป็นพุทธกวักอย่างนี้นะครับนี่โอ้โหชุดใหญ่ เอาเรื่องกระเบื้องล้าวเลยนะครับ ผมขอชมพิมพ์พระรอดสักหนึ่งองค์ได้ไหมขออนุญาตนะ นี่เป็นพิมพ์พระรอดนะครับโอ้โหสวยเนาะ เนื้อแร่จัดเต็มทุกองค์เลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ